เพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางรัฐบาลไทยกันต่องวดเนาะพี่น้องเนาะ ให้แนวทาง รัฐบาลไทยต่องวด หนึ่ง งวดวันที่1มิถุนายนเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่1นี่สิออกวันอาทิตย์ได้อพี่น้องเลขออกวันอาทิตย์ แต่ว่าบ่เข้าดอกพี่น้อง เลขวิ่งกับบ่เข้าดอกให้1กับ2เลขวิ่นน้ำมาน้ำกัน7กับ8 7 8 9มาหมดพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ เลขวิ่นมาน้ำกัน เลขออก7 8 9ก็ขึ้นบน แต่ว่าเลขวิ่งนั่นให้1กับ2บ่เข้าบ่มีมาเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนจับคู่ให้ก็เป็น29ว่ามัน29สิมาเนาะพี่น้องได้ลอตเตอรี่ทั้งหลายใบในเป็น บ่เข้าเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายเลขวินนั้นมานำกัน7กับ8เห็นบ่เลขวิน เลขวินนี่ ก็บอก FC อยู่ว่า คันบ่มักจับคู่เฮาก็จับเอาให้เบิ่งว่าเลขวินนี่ เลขวินนี่มันมานำกันได้หมดพี่น้องคืออย่าง1กับ2จังซี่ก็มานำกันได้ เลขวินนั่นบอก FC อยู่ พี่น้องเฮาก็เบิ่งคลิปย้อนหลังได้ ถ้าบ่มักจับคู่เฮาก็วินเอาได้หมดนี่อยู่นี่ ก็บอกอยู่ว่า78 79นี่มันมาได้คือกัน วันว่าเลขออกแล้วมาเว้าแล้วไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเอา มาเบิ่งกันพี่น้อง สิบ่จับ สิบ่เคยจับเลขวินใส่กัน งวดวันที่1เอา เป็นอิหยังให้ไปเขียนนั่น เลข6จังได เอามันเต็มสูตรโลด ไปสิเขียน68เปล่าเอาเต็ม2568โลด1มิถุนาได้อพี่น้องเด้อ กันลุยกันโลด เอา เลขวิน2 3 0ก็มีมา1 9 9กับ0ก็คือสิบ่มานำกันอีกครับ ให้บนล่างเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ให้บนล่างเก่าบ่ได้ปักหลักดอกเลข วิ่ง2กับ3วิ่ง2กับ3เน้น3เด้อพี่น้องเด้อ เน้น3งวดบางนึงบ่เข้าดอกเลขวิ่ง2กับ3เน้น3ร่อง2จับคู่กับ30 31 39 20 21 29ก็มีมาอีกแล้วมันบ่มา ไปมา0มา09คน ให้29มา09ส่วนเลข3ตัวได้พี่น้อง เลข3ตัว 4 3 1 8 3 9 เลข3ตัว เดี๋ยวมีตัวเน้นนะพี่น้อง ส่วนตัวเน้นก็เน้นนี่แหละพี่น้องนี่31กับ39เน้นติด3หมดเด้อพี่น้องเด้อ เน้นติด3พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ วันที่1มิถุนายน2568นี่ เลขวินนี่ก็คือ2กับ3 0 1 9ให้วิ่ง2กับ3เน้นที่3เด้อพี่น้องเด้อเด่นที่3ส่วนจับคู่ก็คือ30 31 39 20 21 29เน้น31กับ39เด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางมักชอบตัวใดเฮาก็หาลอตเตอรี่กันเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม